สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่ตัวต่อตัวกับกรุณา บัวคำศรีอยู่กับผมตัวลิตเติ้ลและตัวพี่นาครับ
มองหน้าอีกแล้ว <laughs> หลังจากประสบความสำเร็จในการไม่มีคนด่า <laughs> ว่าไม่แต่งหน้าออกรายการเนี่ยเราก็ทำอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนี้
เออ วันนี้พี่นาเลยไม่แต่งเลย
เออไม่แต่งเลยแต่ว่าเติมคิ้วมานิดหนึ่งแล้วก็เติมลิปสติกนิดหนึ่งแค่นี้ก็สวยแล้ว แล้วก็ไป convince โน้มน้าวให้ลิตเติ้ลถอดเสื้อ
ถอดสูท
สูทซะเออก็เป็นรายการใหม่เนาะ <laughs> เราก็ทำไปบ่นไปปรับไปนะก็หวังว่าจะถูกใจมากขึ้นเรื่อยๆแล้วก็
อืมใช่
feedback กันมาได้นะคะ
วันนี้เราจะมาดูภาพประท้วงกับมีมของเมียนมากัน
ที่เมียนมานะ
ใช่
โอเค คือที่เราจับเรื่องนี้มาคุยกันเนี่ยเพราะว่ามันมีปรากฏการณ์ที่น่าสนใจในการชุมนุมที่เมียนมาคือมันมีแบบเรื่องมันเยอะมากอะคือพี่อ่านจนแบบจนจะฝันเป็น <laughs> หัวจะแตกเพราะต้องทำรายการใช่ไหมทำรายการอ่านข่าวกลางคืนเพราะฉะนั้นไอ้ความยากของการทำรายการคือตรงไหนรู้ป่ะมันไม่ใช่ว่าเราไม่มีข้อมูลมาแต่ข้อมูลมันเยอะ
หัวจะแตก มันเยอะ
ชอหออ่ะมันเยอะ
แล้วมันฟีดเข้ามาเรื่อยๆไม่หยุด
ใช่มันเยอะมันมันเข้ามาวันหนึ่งแล้วหน้าที่เราก็คือต้องต้องเลือกต้องกรอง
อืม
ต้องแบบสกัดมันออกมาเนี่ยก็คือจะฝันเป็นแบบเป็นเป็นม็อบพม่าอยู่แล้วตอนเนี้ย
แล้วก็เวลามีอะไรชอบเกิดช่วงเย็น
แล้วเราก็ <laughs> ไปแลบกัน
ๆใช่
แต่ว่าวันนี้ที่เราจะสกัดมาให้อ่ะเป็นเขาเรียกเป็นวัฒนธรรมของการชุมนุมในเมียนมา
อืม
น่าสนใจมากเป็นโลกเก่ากับโลกใหม่มาเจอกันแล้วก็น่าสนใจมากว่าทหารซึ่งอยู่ในโลกเก่าๆเนี่ย <laughs> จะรับมือกับโลกใหม่ๆได้หรือเปล่าเนาะ
มีแฟนเพจถามเข้ามาพี่นาคุณอนาวินเขาอยากทราบว่า
อืม
เหตุผลเบื้องลึกเบื้องหลังของการก่อรัฐประหารครั้งเนี้ยมันคืออะไร
I wish I know เอางี้เอาเท่าที่เรามีข้อมูลแล้วเราเข้าใจแล้วกัน
อืม
ถูกผิดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งเพราะไม่มีใครรู้ว่าทำไมทหารถึงทำ
อืม
<laughs> แต่ว่าในคือเราก็ทำข่าวในเมียนมามามานานพอสมควรแล้วก็เข้าเข้าออกในช่วงหลังๆเนี่ยโดยเฉพาะหลังจากเปิดประเทศตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด จนถึงเมื่อจันทร์ที่แล้วเนี่ย
อืม
เขาห้ามเข้าแล้ว <laughs> เข้าไม่ได้
วันที่หนึ่งกุมภา
วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์เราก็โดนห้ามเข้าอันหนึ่งที่พอจะบอกได้ว่าทำไมทหารถึงทำรัฐประหารเนี่ยต้องเข้าใจว่ากองทัพในเมียนมาเนี่ยเป็นสถาบันที่ที่แบบคุมอำนาจมานานตั้งแต่ พม่าประกาศเอกราชจากอังกฤษเนี่ยกองทัพก็มีบทบาทมาตลอด
ก็คือต้องเจ็ดสิบ เจ็ดสิบปีที่แล้ว
เจ็ดสิบปีนะคะเจ็ดสิบปีแล้วเวลาบอกว่ามีบทบาทเนี่ยหมายถึงว่าคุมหมด คุมเบ็ดเสร็จ เคยใช้ระบอบการปกครองแบบสังคมนิยมด้วย สมัยนายพลเนวินแล้วก็เปลี่ยนมาเป็นแบบ เขาเรียกฮุนต้านะเขาเรียกเออเป็นรัฐบาลทหารฮุนต้าก็เผด็จการทหารนะนะ เพราะนั้น บทบาทของทหารเนี่ย มัน มันเขาเรียกอะไร มันสิงสถิตอยู่ในสังคมมานานอ่ะ
ฝังรากมีอิทธิพลหมดเลย
มันฝังรากมาก ใช่คือไม่เฉพาะทางการเมืองแต่ว่าทางเศรษฐกิจด้วย ผ่าน เอ่อ holding หรือว่าไอ้ conglomerate หรือว่าเขาเรียกกลุ่มบริษัทสองกลุ่มด้วยกันที่เหมือนคล้ายๆเป็นวิสาหกิจนะแล้วก็ทหารก็จะเข้าไปมีผลประโยชน์มีบทบาทในนั้น เพราะฉะนั้น อันนี้เล่ามาเนี่ยเพื่อที่จะให้เข้าใจว่า อะไรก็ตามที่มันเป็นเทรดหรือว่าเป็นภัยต่อ ความเสถียรภาพหรือว่าความเป็นอยู่ของทหารเนี่ยมันจะต้องถูกจัดการ แล้วไอ้เทรดเนี่ยมันมาก็ตอนที่ปี สองพันสิบห้า ตอนที่มีการเปิดเลือกตั้งทั่วไป หลังจากที่เปิดประเทศแล้วก็ตอนนั้นพรรค เอ็น แอล ดี สันนิบาตแห่งชาติเพื่อประชาธิปไตยขององซานซูจีเนี่ยก็ลงแข่งขัน จริงเคยลงแข่งขันก่อนที่ซูจีจะถูก House Arrest แล้วแต่ว่าตอนนั้นรัฐบาลทหารก็ไม่ยอมรับก็ก็คุมต่อนะแต่ว่าตัดตัดกลับมาถึงปี สองพันสิบห้า ตอนนั้นเนี่ยพี่ก็เข้าไปทำข่าวลิตเติ้ลจำได้ว่าตอนที่ประกาศผลเลือกตั้งนะไปอยู่หน้าพรรค เอ็น แอล ดี นะโหคนแบบคนคนเป็นหมื่นเป็นแสนคือแบบคนดีใจมากเพราะว่าอยู่ภายใต้การปกครองทหารมานานอะแล้วดอซูก็เป็นที่เคารพรักยิ่งของคนนะโอ้คือพี่จำได้ว่าแบบตอนที่ไปแบบปี สองพันสิบห้า แบบว่าไม่มีที่เดินอะ คนดีใจกันมากดีใจแบบ มันมันเหมือนมันเหมือนกับออกจากหลุมหลับหลุมดำอะ
ตอนนั้นเขาชนะไปประมาณเท่าไหร่พี่นะ
คือในสภาเมียนมาเนี่ยทหารก่อนที่จะปล่อยมาให้มีการเลือกตั้งปี สองพันสิบห้า เนี่ยก็เขียนรัฐธรรมนูญกันไว้เพื่อที่จะพิทักษ์ปกป้อง อำนาจของทหารไว้ต่อรัฐธรรมนูญของพม่าเนี่ยเขียนไว้เลยว่าสัดส่วนในสภาต้องมีโควต้าของทหาร ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์
หนึ่งในสี่
หนึ่งในสี่ก็คือไม่ต้องเลือกตั้งไม่ต้องอะไรเลย
อ่า
ทหารมีที่นั่งอยู่แล้วสมมุติว่ามีในสภามีร้อยคนเนี่ยทหารได้แน่ๆยี่สิบห้า เจ็ดสิบห้าเนี่ยไปเลือกตั้งสู้กันเองแล้วตอนนั้นเนี่ยพรรค ยู เอส ดี พี กับพรรค เอ็น แอล ดี เป็นสองพรรคหลักคือ ยู เอส ดี พี ก็เป็นเหมือนกับเป็นพรรคการเมืองแต่ว่ามีทหารหนุนหลังแหละ
อ่า
เออเขาเรียกพรรคทหารคือก็มีพวกคนลงแข่งขันก็มีอดีตนายทหารมีพลเรือนมีอะไรด้วยแหละแต่ว่าก็เป็นที่รู้กันว่า ยู เอส ดี พี เนี่ยมีทหารหนุนหลังก็แข่งกับพรรคขององซานซูจีก็คือ เอ็น แอล ดี พี่จำชัดเจนไม่ได้ว่าปี สองพันสิบห้า เนี่ยชนะไปเท่าไหร่แต่ชนะเยอะเขาเรียกว่าแลนสไลด์แต่ที่ มันจะเป็นจุดเปลี่ยนคือตอนนี้หลังจาก สองพันสิบห้า ปั๊บเนี่ย รัฐบาลของ พม่าก็ก็จัดตั้งขึ้นแล้วก็องซานซูจีก็ได้เป็นส่วนหนึ่งแต่ว่าเธอเป็นประธานาธิบดีไม่ได้เพราะรัฐธรรมนูญเขียนไว้ว่าถ้าเกิดสมรสกับชาวต่างชาติแล้วเป็นไม่ได้ก็อยู่ในฐานะที่ปรึกษาแห่งรัฐแต่ว่าที่ลิตเติ้ลถามเนี่ยว่าชนะไปเท่าไหร่ มันอาจจะไม่สำคัญเท่ากับการเลือกตั้งเมื่อปี สองพันยี่สิบ ก็คือพฤศจิกายนปีที่แล้ว
อ่า
ปรากฏว่า ได้ที่นั่งเพิ่มขึ้นอีก สามเปอร์เซ็นต์ สมมุติคราวที่แล้วสมมุติมี เจ็ดสิบห้า คราวนี้เนี่ยเมื่อ สองพันยี่สิบ อ่ะได้มาอีก
ก็เป็นเจ็ดสิบแปด
เป็นเจ็ดสิบแปด
ถือว่าเยอะมาก
เยอะมากทีนี้ ก่อนหน้าที่จะมีผลการเลือกตั้งออกมาก่อนหน้าเลือกตั้งออกมาเนี่ย พรรคของนางองซานซูจีก็มีข่าวว่าพยายาม กระชับพื้นที่ซึ่งก็เข้าใจได้เพราะว่าที่ผ่านมา เอ็น แอล ดี ก็ไม่ได้มีอำนาจเต็มในการบริหารประเทศ เพราะว่าในรัฐธรรมนูญยังเขียนไว้อีกว่ากระทรวงสำคัญสำคัญอย่างกลาโหม มหาดไทยซึ่งเหมือนมหาดไทยบ้านเราเนี่ยคุม
อืม
ทั่วประเทศอ่ะคือใครคุมมหาดไทยก็คุมอำนาจได้ใช่ไหมกำนันตำบลอะไรต่างๆมากมายเนี่ยแล้วก็กระทรวงกิจการชายแดนต้องเป็นของทหาร เป็นของคนอื่นไม่ได้
อืม
เพราะฉะนั้น ที่ผ่านมาเนี่ยก็ต้องบอกว่ารัฐบาลของนางองซานซูจีเนี่ยขยับอะไรได้ลำบาก เพราะว่าทุกอย่างมันถูกคุมไว้หมด
ต่อให้ได้เสียงมาเยอะก็ตาม
ใช่อาจจะแก้รัฐธรรมนูญเอ๊ะจะแก้รัฐธรรมนูญก็แก้ไม่ได้
อืม
เพราะว่ามันต้องใช้เสียง
อ๋อเพราะมันก็จะมีคนค้าน
ถูก
อืม
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยก็มีความพยายามจะ เขาเรียกดึงอำนาจจากทหารมา ด้วยการย้ายเอาหน่วยงานที่อยู่กับกระทรวงมหาดไทยพี่จำชื่อไม่ได้ไปอยู่กับกระทรวงอื่นคือถ่ายอำนาจออกมาเรื่อยๆแล้วก็มีความพยายามจะพุชมากขึ้นในการแก้รัฐธรรมนูญ เพราะว่า eventually แล้วเนี่ยซูจีก็อยากเป็นประธานาธิบดีทีนี้พอทหารถูกถูกเบียดมากๆเบียดมากๆคือถ้ามันไม่มีเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบ เนี่ยอาจจะยังไม่เกิดรัฐประหารแต่พอเลือกตั้งปี สองพันยี่สิบ ออกมาปั๊บเนี่ยปรากฏว่าพรรคซูจีได้เยอะว่าขึ้นเยอะๆขึ้นเว้ย
ทหารก็กลัว
ยังไงอะทหารก็รู้สึกว่า เอาอย่างนี้ฉันฉันอาจจะถูกผลัก
อืม
ออกไปอีกเรื่อยๆนี่พูดในแง่ของตัวสถาบันทหารเพราะนั้นทหารก็จะรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยกำลังจะหลุดออกจากวงจรของ
จากอำนาจเดิมที่ว่าเขาเคยมีมา
ใช่ใช่อันนี้คือส่วนหนึ่งพูดในแง่ของสถาบัน แล้วก็ลงมาในแง่ของส่วนตัวนายพลมินอองหลายนี่อีกก็มีคนพูดบอกว่า นี่เป็นนอกเหนือจากเป็นปฏิวัติเป็นรัฐประหารของทหารแล้วเป็นยังเป็นรัฐประหารของมินอองหลายด้วย เพราะว่าความฝันของเขาก็ไม่เคยหลบซ่อนว่าอยากเป็นประธานาธิบดีแล้วจะเป็นได้เนี่ยก็ต้องผ่านการเลือกตั้งทีนี้ไอ้ ยู เอส ดี พี เนี่ยมันแพ้แล้วโอกาสที่มินอองไลน์จะเป็นประธานาธิบดีมันมันก็ไม่มีใช่ไหมคะ
มันก็ไม่มี
<laughs> มันก็บอกว่าเอาก็รวมกันสองเหตุผลทั้งปกป้องสถาบันทหารแล้วก็ ตัวเองด้วยแล้วที่สำคัญก็มีการวิเคราะห์ว่ามินอองไลน์เนี่ยก็มี แผลเยอะกับโรฮิงญา ขึ้นศาลโลกที่เฮกอยู่อาจจะโดนตามล้างตามเช็ด
อ๋อ เพราะว่าเขาจะเกษียณตอนกรกฎานี้
จะเกษียณอายุเออไม่มี protection อะไรเงี้ยใช่ไหมแล้วกับองซานซูจีก็อาจจะเชื่อถือไม่ได้ทั้งหมดเพราะว่าเขาก็องซานซูจีก็เล่นการเมืองเพราะนั้นมันก็ผสมปนเปกันไป บางคนก็บอกด้วยว่าเป็นเรื่องของผลประโยชน์ด้วยนะคะเพราะว่าทหารเนี่ยโดยอำนาจโดยตำแหน่งเนี่ยผบ.สูงสุดเนี่ยก็จะมีส่วนในการรับเงินประโยชน์ที่เขาบอกว่าก็เป็นการรับมาตั้งนานแล้วก็คือถูกกฎหมายผ่านในพวก conglomerate ต่างๆไอ้วิสาหกิจต่างๆของทหารเนี่ยมันก็ผสมปนเปไปแต่ว่าอันนี้คือภาพรวมที่ทำให้เกิดการยึดอำนาจ
โดยที่เขาอ้างว่ามีการโกงเลือกตั้ง
ก็กกต.ก็บอกว่าไม่มี
ก็ยังไม่มีหลักฐานนะพี่นะอาทิตย์หนึ่ง
เออพี่เคยไปดูเลือกตั้งตอนปี สองพันสิบห้า นะ โกงเลือกตั้ง มันก็คง คือความผิดพลาดในการเลือกตั้งมันก็คงมีแต่ประเภทไอ้โกงเนี่ยมันถ้ามันถ้ามันมโหฬารมันต้องมีหลักฐานสิ
แปดล้านเสียงมันจะมันต้องมีอะไรออกมาบ้างแล้วเนาะแล้วก็ล่าสุดพอมีทหารออกมาอ้างว่าโกงอ่ะบนโซเชียลเขาก็เลย ออกมาระดมแคมเปญกันแล้วแบบฉันเลือก เอ็น แอล ดี นะอย่ามาบอกว่าฉันโกงเสียงของฉันมีค่าอะไรแบบเนี้ย
คือโกงไม่โกงเนี่ยนะดูได้จากที่คนออกมา
อืม
<laughs> เอาเป็นว่ายังไงทหารก็ต้องหาเหตุผล แล้วเหตุผลที่จะทำรัฐประหารเนี่ยมันเอาเหตุผลอะไรอะใช่ไหม ก็เลยเป็นที่มาของการลงถนนประท้วงของประชาชน
ตั้งแต่วันเสาร์ที่ผ่านมาที่ว่าคนเริ่มออกมากันในย่างกุ้งในมันดาเลย์ในปิดอ
แล้วก็ในเมืองใหญ่ๆอย่างย่างกุ้งเนี่ยเราก็จะเห็นเขาเรียกเป็น creativity หรือว่าความสร้างสรรค์ ของการประท้วง
แสบมากพี่นะ
แสบนะเรื่องนี้ก็คือลิตเติ้ลจะเล่าให้ฟังแต่ว่าความแสบนี่มันไม่มันไม่มัน มันมีทุก generation นะพี่ชอบความแสบของคนแก่เว้ย
คนแก่ทำอะไรวะ
ตีหม้อ เราชอบมาก
คือเขาตีกันตั้งแต่คืน
เคาะเดี๋ยว
วันถัดมาวันถัดมาหลังจากเกิดรัฐประหารอ่ะคืนนั้นเขาก็เริ่มตีกันละ
ตีหม้อ เออเคาะหม้อเคาะไห
เคาะหม้อเคาะข้าวของเคาะถาดเคาะกะละมังกันดังไปทั่วเมือง
เราน่ารักมากแล้วย่างกุ้งเนี่ยใครเคยไปจะรู้ว่าผังเมืองเนี่ยผังเมืองมันเป็นแบบสมัยอังกฤษไปวางผังเออเนาะลิตเติ้ลเคยอยู่พม่าเคยอยู่ย่างกุ้งเดือนหนึ่งใช่ไหม
หนูเคยไปหนูเคยไป อยู่เดือนหนึ่งที่ย่างกุ้ง
ชอบไหม
เอาจริงบรรยากาศมันดีนะ
ใช่คือพี่มีความฝันว่าแบบถ้าตึกทุกตึกที่เป็นตึก colonial มันถูกขัดสีฉวีวรรณคือเป็นคนชอบตึกพวกนั้นมาก
อืม ตึกสวยมากพี่นา
สวยมาก
คือถ้าปรับปรุงหน่อยมันคือเป็นร้านกาแฟสวยๆเป็นคาเฟ่ได้เลยอ่ะ
แล้วตอนนี้มันมีผุดขึ้นเยอะแยะมากมายถ้าลิต่เติ้ลกลับไปอีกพี่กลับไปเมื่อคราวที่แล้วน่าจะหนึ่งปีเต็มๆอ่ะ
ใช อืม
แล้วแบบร้านอาหารอะไรคือคือมันมันมีเขาเรียกมันมีต้นทุนโครงสร้างที่ดีการเป็นอาณานิคมเนี่ยมันก็เป็นเรื่องเลวร้ายอะแต่ว่าข้อดีนิดๆของมันก็คือ
อืม แต่มัน มันได้ผังเมือง
มันได้ผังเมืองมันได้ตึกสวยมากอะเออ
<laughs> สวยจริงสวยจริง
แล้วก็ต้องขัดสีฉวีวรรณแล้วก็เขาทำไอ้เขาเรียกเป็นกองทุนเป็น trust นะ
อืม
รู้สึกจะเป็นหลานของ อดีตเลขาธิการสภาประชาชาติเนี่ยเป็นคนดูแลจัดการที่เขาจะฟื้นฟูเรื่องตึกที่เล่าเรื่องผังเมืองย่างกุ้งเนี่ยเพราะว่าเวลาคนเฒ่าคนแก่ออกมาตีหม้อตีไหเนี่ยมันได้บรรยากาศด้วย feeling มันแบบว่าเพราะว่าบ้านเนี่ยมันมันอยู่ไม่ห่างกันเนาะมันก็อยู่เป็นแถวๆแล้วก็แบบเป็นตรอกเป็นซอกเป็นซอยแล้วมีระเบียบเวลามันตีเนี่ยตีหม้อตีไหเนี่ย
ใช่
เคาะหม้อเคาะไหดิวะ <laughs> มันก็จะแบบว่าส่งกันไปอ่ะ บ้านนี้เคาะบ้านนี้เคาะบ้านนี้เคาะคือแบบว่ามันได้ feeling แบบ
ใช่เขามาตามนัดเลยนะว่าสองทุ่มทุกวันอ่ะเขาก็จะเริ่มเคาะกันแล้ว
ก็กินข้าวกินปลาคือคือยังไงก็ต้องเอาหม้อเอาไหไปแบบว่า
เป็นกิจวัตรใหม่
เอาหม้อเอาหม้อเอาไหไปหุงหุงหาอาหารก่อนกินเสร็จแล้วค่อยมาตีถ้าไปตีก่อนแล้วมันแตกเนี่ยมันก็
มันบุก
<laughs> นี่เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอารูปขึ้นให้เดี๋ยวส่งให้เพื่อนฉันตีจนพังเลย
ปืนร้านขายหม้อขายดีแล้วใช่ไหม
อันนี้คืออันนี้คือคือถ้าพูดถึง creativity ของของคนเมียนมาในการประท้วง มันมันแสบยังไงรู้ป่ะเพราะว่าทหารเนี่ยเขาเชื่อเรื่องดวงมากโหราศาสตร์ เป็นทุกที่
อืม
แล้วย้ายเมืองหลวงเนี่ยนะจากจากขับอะไร ย้ายเมืองหลวงจากย่างกุ้งไปเนปิดอร์เนี่ยเพราะอะไรรู้ป่ะ
ก็เรื่องดวงเนี่ยเหรอ
โหราศาสตร์ใช่เออ
เอ้าเหรอ อืม
สมัยตันฉวยเนี่ยย้ายไปเพราะโหราศาสตร์
อ๋อ
เพราะว่า คืออยู่ย่างกุ้งมันขยับลำบากไง
ตอนแรกนึกว่าย้ายเพราะมันแออัดมันอะไรซะอีก
ส่วนหนึ่งอะแต่ว่าส่วนหนึ่งคือโหราศาสตร์
อืม
เพราะว่าอยู่นั่นจะแบบสามารถที่จะตั้งฮวงจุ้ย แบบ
อืม
ได้แบบโล่งๆกว่า
อืม
แล้วถนนก็แปดเลนเลยนะ <laughs> ในวิดีโอ
โล่งเลย
แต่รถไม่มี เพราะฉะนั้นคนแก่คนเฒ่าก็เลยใช้วิธีเคาะหม้อเคาะไหแก้เผ็ดเชื่อดวงมากใช่ไหม
อืม
<laughs> เคาะหม้อเคาะไหขับไล่ภูตผีปีศาจ
พอรู้ว่าวิธีนี้จะทำให้เจ็บใจ
ใช่ใช่แต่วิธีของ ของเอ่อคนรุ่นใหม่เนี่ยก็เจ็บแสบไม่แพ้กันแต่ไม่แน่ใจว่า
อืม
มันจะเข้าไปถึงกระดูกของทหารหรือเปล่าเพราะ พี่ว่าเคาะหม้อเคาะไหอาจจะได้ผลกว่า
แต่อย่างน้อยก็ทำให้เรื่องราวเนี่ยไปถึงคนนอกอาจจะเป็นคนต่างชาติหรือว่าเป็นคนรุ่นใหม่ด้วยกัน
คือที่เราวิเคราะห์กันเนี่ยนะกับลิตเติ้ลเมื่อสักครู่เนี่ยคือเอาเอาไปก่อนว่ามีอะไรบ้างเสร็จแล้วเราค่อยมาบอกว่าทำไมเด็กรุ่นใหม่ถึงใช้วิธีการนี้เออใช่
เออเพราะว่าเราต้องโชว์ให้ดูก่อนนะว่ามีอะไร จะให้พี่นาดู
มีอะไรบ้าง
ความแสบของผู้ประท้วงชาวเมียนมา
ต้องเรียกว่าแสบนะ
อันนี้ยังธรรมดาอยู่เขาก็จะแต่งคอสเพลย์เป็นแบบซูเปอร์ฮีโร่อันเนี้ย
อันนี้อะไร อันนี้มันมนุษย์เลยวะเนี่ย
กัปตันอเมริกาพี่นา
กัปตันอเมริกาเหรอนี่มันกัปตันย่างกุ้งปะเนี่ย
ใช่เพราะว่าเขาเอารูปซูจีเนี่ยมาติดที่โล่
อ่า
อันนี้มันก็สื่อเป็นในว่าแบบเหมือนแบบซูเปอร์ฮีโร่อยู่ข้างประชาชนอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อันนี้ก็มีสไปเดอร์แมนก็มีนะ
แล้วสไปเดอร์แมนเขียนว่าอะไร
อันนี้เขาล้อเลียนโปสเตอร์หนังเพราะว่ามันเคยมีโปสเตอร์หนังรุ่นนี้ออกมา
อ่า
อันนี้
อ๋อ
<laughs> Some people should not be born
ใครบางคนไม่ควรจะเกิดมานี่มันถุงยางอนามัยเหรอ
ใช่ คือเขาเอารูปมินออนไลน์เนี่ยมาแปะกับโลโก้ดูเล็ก เพื่อบอกว่า
แล้วดูเร็กซ์ไม่ได้รู้เรื่องอะไรด้วยใช่ไหม
ไม่ได้รู้เรื่องเลย แต่บอกว่าใช้ถุงยางนะ เพราะว่าคนบางคนเนี่ยไม่ควรเกิดมา วงเล็บเพราะว่าเกิดมาแล้วทำรัฐประหาร
ถ้านายพลคงจะโมโหเหมือนกันเนาะ
ถ้ารู้นี่คงโกรธเหมือนกันนะเนี่ย คือไอ้แบบนี้เขาเรียกเป็นมีม
ใช่
เป็นมีมที่เขาใช้กระจายกันบนโลกออนไลน์
มีมก็คือแบบว่าภาพแบบ
เป็นภาพที่สื่อถึงนัยยะบางอย่าง เป็นเชิงตลกก็ได้เสียดสีก็ได้
อืม อืมซึ่งเราเห็นลักษณะนี้ในในการประท้วงที่เมืองไทย
อันนี้ อันนี้ อันนี้หนูไม่ค่อยเก็ตแต่น่าจะมาจากการ์ตูนเบนเทน
อ่า
เหมือนกำลังจะสื่อว่าแบบ
พี่ก็แก่เกินไปพี่ไม่ get พี่ยังพี่ยัง get กับเรื่องเคาะมอเคาะไหมากกว่า
อันนี้เดานะเขาน่าจะสื่อว่าเหมือนเป็นแบบว่าช่วงเวลาเลวร้ายมาแล้วอะเนาะเพราะเขาใช้ว่า
เออ
terrorist
เอออีฉันไม่ get อีฉันอยู่ยุคเคาะมอเคาะไหจริงๆอ่าใช่ใช่ใช่อันนี้ต้องดูเสียงป่ะ
แต่ว่าพวกคนรุ่นใหม่เขาจะ get กันนะ <laughs> อ๋อใช่ใช่ I'm about to tell you how I f this land จะบอกว่าตอนนี้คำว่า ในกระจายไปทั่วไปหมดเลยพี่นะ
เออมันมีเพื่อนพี่คนหนึ่งเขาเขียนในหน้า Facebook ของเขาหลังจากที่เกิดยึดอำนาจเขาบอกว่า อันนี้ต้องดูเสียงนะ you with the wrong generation you แบบว่า mess up with the wrong generation นี้มันเป็นสื่อถึงว่า
อืม
คนรุ่นใหม่เนี่ยมันยังไงอะ
เขาไม่กลัว
เขาไม่กลัวใช่
อืมแล้วก็มาสิอาถ้ามาก็มาประมาณอย่างนั้นอ่ะ
เอออืม
อันนี้มันพี่นา get ไหมถ้าดูอย่างนี้
อันนี้ก็แบบว่าบูลลี่ป่ะ
<laughs> คือ
เข้าข่ายบูลลี่ป่ะคือต้องบอกว่าในพลมินออนไลน์เนี่ยไม่ค่อยสูงเท่าไหร่
คือมินเอาเลย ใช่
แล้วตอนนี้ในม็อบในม็อบเด็กเนี่ยนะก็เอาเรื่องความสูงของท่านนายพลเนี่ยมาล้อเลียน
เอามาล้อเลียนกันเต็มเลย
อันนี้ถามจริงว่าบูลลี่ป่ะ
คิดว่าไม่เพราะว่าบูลลี่เราใช้กับคนอ่อนแอ แต่ว่า
อ่า
ในพลที่มีรถถังมีอาวุธเนี่ยไม่ใช่คนอ่อนแอ
หาคำอธิบายไปคุณนะ
<laughs>
<laughs> แต่ว่าเป็นการเขาเรียกว่าเป็นเป็นการแบบใช้ เรื่องกายภาพมาล้อเลียนหรือเปล่า
อืม เชื่อกันว่าวิธีเนี่ยมันทำให้เป็นการลดทอนความน่ากลัวของทหารของผู้มีอำนาจ
อ่า
อันนี้เขามาจากการ์ตูนเรื่อง Attack on Titan แต่ว่านี่เขามาล้อเป็น Attack on เอ็ม เอ แอล ก็คือมินออนไลน์
ซึ่งตอนนี้นะความสูงของนายพลมินออนไลน์เนี่ย ถูกล้อเต็มม็อบมากโดยเฉพาะม็อบเด็กคือแบบว่าเห็นแล้วแบบว่า
เยอะมาก อันนี้ต้องเล่าว่ารีวายเนี่ยเป็นการ์ตูนที่ตัวเล็กในเรื่องเขาก็เลยมาเทียบกับรีวายว่าแบบเนี่ยนายพลมิน
อ๋อรีวายตัวเล็กสุดแต่ว่านายพลก็ยังตัวเล็กกว่า
อืม ยังยังเตี้ยกว่ารีวายอีก
นี่ฉันไม่ get เลยนะไอ้มุกพวกนี้ถ้าไปคงงงอ่ะ
แต่ว่าพออะไรแบบนี้มันแชร์บนโลกออนไลน์คน get ปุ๊บเขาก็จะแบบจะส่งต่อๆกันไปพี่นา
แล้วคนเคาะหม้อเคาะไหเขา
มันก็เลยได้ผล
get มาเนี่ย
ไม่ get หรอก อันนี้ก็คล้ายกันเขาบอกว่า we want a general like Erwin Smith not เอ็ม เอ แอล ก็คือคนเนี้ยเป็น
ใครว่าเออร์วินสมิธเนี่ย
เป็นนายเป็นนายทหารในการ์ตูนเรื่องเมื่อกี้ที่แบบมีความเก่งกาจมีความยุติธรรมมีความสามารถในการปกครองเขาก็เลยมาเปรียบเทียบกับมินอองหลายว่าแบบขอคนนั้นแทนได้ไหมไม่เอามินอองหลาย
แล้วมินอองหลายจะรู้ไหมเนี่ย <laughs> เขาคงเขาคงเหมือนพี่คงงงเหมือนพี่
ใช่
คนละ generation
มินอองหลายก็อาจจะด่าอะไรฉัน อันนี้ก็การ์ตูนเรื่องเดียวกันเขาเปรียบเทียบ
อ่า
พวกทหารว่าเป็นเหมือนแบบไททันเป็นอสูรกายที่พวกเราต้องต่อสู้
อ่า อ่า
คือในเรื่องเนี่ยมันจะมีไททันแล้วมนุษย์เนี่ยจะสร้างกำแพงขึ้นมาเพื่อป้องกัน อันนี้
โอ้อันนี้ก็เป็น
<laughs> แห่โลง
ใช่อันนี้จริงๆแล้วมันเป็นวิธีประท้วงสมัยพี่ก็ทำกันช่วงพฤษภา
แห่โลงเหรอพี่นะ
เรื่องแห่โลงนี่มันเป็นมุกเก่าเออมุกเก่าใครๆก็ใช้กัน
อ๋อ อ๋อที่ถือรูปหน้าโลงศพอะไรอย่างนั้นด้วยใช่ไหม
ไม่ไม่แห่โลงเลยบางทีแบบว่าบางทีมีทำไอ้ไอ้ไอ้ตัวหุ่นจำลองเผาด้วยอันนี้เป็นวิธีการประท้วงแบบโบราณ
อันนี้ตลกชอบ
อันนี้ตลกตลก
<laughs> My ex is bad but Myanmar military is worse
เขาบอกว่าแฟนเก่าชนะ แย่มากแต่ว่าทหารแย่กว่าอันนี้ก็ชูป้ายบอกว่าฉันเป็นแฟนเก่าเขาอะไรอย่างเงี้ยก็คือมาด้วยกันใช่ไหมตกลงดีกันยัง
แย่กว่า ใช่ นั่นน่ะสิ อันนี้คือเป็นดาราเกาหลีที่เขาบอกว่า
อ๋อ
จะไม่รู้จะแปลยังไง
ฉันอยากจะนอนกับคนนี้
แต่คนเนี้ยดันเหมือนแบบ
แต่คนนี้ อุ๊ยหยาบคายต้องดูดเสียงเยอะ
มันเหมือนแบบในแง่นี้เขาหมายถึงทำลายหรือเปล่าพี่นาเหมือนแบบมาทำทำลายชีวิตฉันทำให้ป่นปี้อะไรอย่างเงี้ย
คำว่า F เนี่ยนะไอ้ F word เนี่ยนะ มันมันขึ้นอยู่กับ context ว่าไปอยู่ตรงไหน
อืม อืม
ถ้ามันตรงไปตรงมาเนี่ย I wanna F you เนี่ยแปลว่าฉันอยากนอนกับเธอแต่ว่าถ้าบอกว่า
อืม
don't F me ก็คืออย่ามาทำให้ฉันป่นปี้พินาศ
อืมซึ่งในอันนี้ก็หมายถึงมินอองหลายว่าแบบอย่ามาทำให้อย่ามาพังชีวิตฉันนะ
ฉันป่นปี้พินาศเอออันนี้มันคือการเล่นคำลึกซึ้งมากค่ะ
เยอะมากนะแบบเนี้ยในการประท้วง
เออ
อ๋อ
อะไรเนี่ย
<laughs> เขาบอกว่าเขาอยากได้ time machine เพื่อกลับไปในปีหนึ่งเก้าห้าห้าเขาจะได้เอาถุงยางอนามัยให้พ่อมินอองไลน์
Time Machine นี่เล่นถึงบรรพบุรุษอ่ะคือจะได้ไม่เกิดมาอย่างเงี้ยเหรอ
มัน มันแสบมากนะ ใช่จะได้ไม่เกิดมาเพราะว่าถ้าไม่เกิดมาก็จะไม่มีรัฐประหาร อ่า เอ็กโซ อ่ะคือวงเกาหลีพี่นา
ฮะ
คือคือคนเนี้ยเขาหมายความว่า ฉันน่ะอยากได้ เอ็กโซ เนี่ยมาปั่นป่วนชีวิตฉันไม่ใช่ทหาร
แต่พี่ชอบอันนี้ ชุดแต่งงานเป็นคู่รักกำลังจะแต่งงานกันปรากฏว่านี่ก็เป็นเขาเรียกเป็นไวรัลในในม็อบเลยเว้ยลิตเติ้ลเพราะว่าปรากฏว่า
อืม เขามาทั้งชุดเลย
นาง เออใส่ชุดวิวามานะแล้วก็เขียนคำนี้บอกว่า our wedding can wait but not this movement งานแต่งงานฉันรอได้แต่ว่าขบวนการ เรียกร้องเคลื่อนไหวรอไม่ได้
เคลื่อนไหว น่ารัก
น่ารัก แล้วผู้ชายเนี่ยก็ถืออีกป้ายหนึ่งบอกว่า we will we don't want dictatorship for our future babies เราไม่ต้องการเผด็จการสำหรับเบบีในอนาคตของเรา
โอ้นี่ดีนะ
ดี
คือมันบอกเลยว่าถ้าเราไม่สู้ตอนเนี้ย อนาคตลูกหลานเราก็จะต้องยิ่งแย่กว่าเดิมอีกนะ
ใช่ใช่ เราเห็นปรากฏการณ์นี้เนื่องจากคนที่ออกมาจำนวนมากจำนวนหนึ่งเนี่ยเป็นพวกคนรุ่นใหม่ซึ่งคนรุ่นนี้เนี่ยเขาเรียก
อืม
enjoy กับการเปิดกว้างของข้อมูลข่าวสารในช่วง ห้า หก เจ็ด ปีที่ผ่านมาเพราะหลังจากที่เมียนมาเปิดประเทศคนก็สามารถที่จะเข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ ไอ้ไอ้ซิมที่มันเคยแพงๆนะสมัยพี่เข้าไปเอาไม่ต้องไปไกลนะตอนไปเลือกตั้งปี สองพันสิบห้า โหลิตเติ้ลซื้อซิมแพงมาก
เท่าไหร่พี่นะ
เท่าไหร่ไม่รู้แต่แพงแพงแบบว่า
แพงกว่าไทยเยอะใช่ไหม
แพงกว่าไทยเยอะคือการซื้อซิมเนี่ยมันเป็นเรื่องแบบ มันเป็น luxury แล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการแข่งขันเรื่องของบรรดาบริษัทอินเทอร์เน็ตคือเปิดกว้างมากขึ้นพอเขาเปิดให้พวกธุรกิจพวกอะไรเข้ามาเนี่ยมันก็ต้องทำให้ตรงนี้ถูกลงตอนนี้คนพม่าครึ่งประเทศเนี่ยมีอินเทอร์เน็ตใช้เพราะนั้นเด็กรุ่นนี้ก็ก็ถึงแม้จะโตมากับรัฐบาล ที่นำโดยทหารแต่ว่า หกเจ็ดปีหลังต้องยอมรับว่าพวกนี้เนี่ย enjoy
แล้วก็เปิดรับ
ได้
culture ใหม่ๆเยอะอย่างจะเห็นว่าติ่งเกาหลีอย่างเงี้ยก็คือเกิดขึ้นมานะคล้ายๆบ้านเราเลยก็คือออกมาประท้วงเหมือนกันเลย
ใช่ใช่มันก็เลย เออ เออ ใช่โอ้ที่นั่นวัฒนธรรมเกาหลีแข็งแรงมากนะ
ใช่
เออเราอาจจะไม่ค่อยรู้จักพี่นาเคยจะไปทำสารคดีแต่ว่า ยังไม่ได้เข้าไปก็ก็ก็มีเรื่องก่อนนะทีนี้มันที่มันน่าสนใจอย่างนี้ลิตเติ้ล คือในในมุมมองของพี่เนี่ยพี่รู้สึกว่าไอ้ลักษณะของการใช้เขาเรียกซอฟต์พาวเวอร์หรือว่าความแสบ ใช้ไอ้ไอ้ไอ้ culture ใหม่ๆอย่างเรื่องเอ่อ K-pop หรือว่าอะไรพวกเนี้ยมาเนี่ย
อืม
มันเห็นในในเมืองไทยกับในเมียนมาแต่ว่าพี่ไม่เห็นในฮ่องกงเด็กฮ่องกงไม่ค่อยมีอารมณ์ขันแบบนี้
ดูเขาจริงจังเนาะ
เด็กฮ่องกงจริงจัง
ดูประท้วงก็คือประท้วงจริง
ดูประท้วงคือเออประท้วงแบบว่าประท้วงแบบ
ๆบุกอ่ะ
เมอคือ อาจจะเป็นไปได้ว่าทุกคนเนี่ยรู้รู้เรื่องฮ่องกงรู้จักฮ่องกงเพราะฉะนั้นสิ่งที่ที่เด็กในเมียนมาทำเนี่ยก็คือการบอกกับโลกภายนอก ว่าอะไรเกิดขึ้นซึ่งวิธีที่มันมีผลแล้วก็มีประสิทธิภาพที่สุดก็คือการใช้พวกสัญลักษณ์พวกวัฒนธรรมที่เป็นวัฒนธรรมร่วมอะลิตเติ้ลเห็นเนี่ยกัปตันอเมริกาเนี่ยคนที่นิวยอร์กคนที่ลอนดอนคนที่เบอร์ลินดูเขาก็รู้ว่ามันคืออะไรนึกออกไหม
อืม อืม หรืออย่างการ์ตูนไททันอย่างนี้คนที่ดูก็จะ
ใช่ใช่
get ทันทีว่าหมายถึงอะไร
ยกเว้นกรุณา เพราะฉะนั้นนี่มันแล้วมันน่าสนใจมากเพราะว่าในขณะที่คนรุ่นเก่าเคาะหม้อเคาะไหเนี่ยเพื่อที่จะ ส่งสารไปที่รัฐบาลคนรุ่นใหม่ก็เลือกใช้วิธีอีกแบบหนึ่งคือนอกจากส่งสารไปทางรัฐบาลแล้วเนี่ยก็ยังส่ง ออกมาโลกข้างนอกด้วยเพื่อที่จะฟ้องโลกว่าเกิดอะไรขึ้น มันไม่เหมือนกับการประท้วงในอดีต ของเมียนมาซึ่งคนในอดีตที่ประท้วงอย่างหนึ่งเก้าแปดแปด
หนึ่งเก้าแปดแปด
หรือว่าปีสองพันเจ็ดเนี่ยเขาจะคือคือการส่งสารโลกภายนอกแต่มันก็จะใช้ช่องทางใช้นักข่าวหนังสือพิมพ์ใช้อะไรเงี้ยมันจะไม่มีเรื่องของวัฒนธรรมพ็อปเนี่ยเข้ามาสักเท่าไหร่แล้วก็คนก็ก็วิเคราะห์กันว่าเพราะว่าเนี่ยมัน มันเป็นการใช้
ทำให้โลกสนใจมากขึ้น
ใช่ใช่
แล้วก็เหมือนเข้าใจได้ง่ายขึ้นเพราะว่าถ้าเราดูป้ายถ้าเราดูป้ายภาษาเมียนมาเราก็ไม่รู้ว่าเขาหมายถึงอะไร
ใช่ โดยไม่ต้องอธิบาย ไม่รู้ไม่รู้เออต่อให้เขียนภาษาอังกฤษแต่ว่าถ้ามันเป็นภาษาอังกฤษแล้วมันไม่ได้สามารถเชื่อมโยงกับคนอีกประเทศหนึ่งหรือว่าวัฒนธรรมหนึ่งได้เนี่ยมันก็ยากหนัง
การ์ตูนหรือว่าศิลปินดารา
การ์ตูน ศิลปินดาราที่มันเป็นมันเป็นมันเป็นแบบ cosmopolitan หรือว่าเป็นแบบระดับที่แบบสังคมที่อยู่ในเจนเดียวกันรู้จักเนี่ยมันก็เลยถูกใช้เอามาถ่ายทอด
มันทำให้บรรยากาศของการชุมนุมอะไม่ได้มีแต่ความซีเรียสอะพี่นะ
อืม
เพราะว่าคือเมียนมาเนี่ยเขาเขามีประสบการณ์เนี่ยว่าการประท้วงแล้วเขาโดนปราบปรามมันอันตรายแค่ไหน การลงถนนมันเสี่ยงที่จะถึงชีวิตนะ
อืม
พอมันมาเป็นเวนี้มันเลยทำให้บรรยากาศมันดูสบายขึ้น
ใช่ใช่ ที่อยากจะพูดก็คือการเกิดขึ้นของกลุ่มคน ที่เคยถูกกดตอนที่เมืองไทยประท้วงเราจะเห็นว่านอกเหนือจากไอ้ไอ้กลุ่มประท้วงหลักมันจะมีกลุ่มย่อยๆเกิดขึ้น
อืม
แอล จี บี ที กลุ่มนักเรียนเร็วกลุ่มอะไรพวกเนี้ย ที่เมียนมามีการเกิดขึ้นของกลุ่มหนึ่งแล้วก็ได้รับความสนใจมากเพราะว่าเนื่องจากการแต่งตัวด้วย ก็คือกลุ่ม แอล จี บี ที อันนี้เดี๋ยวไว้คุย คราวหน้าดีกว่าเพราะว่าเรื่องยาวเรื่องเรื่อง แอลจี
อืม
บี ที ในสังคมเมียนมามันมัน complex มันซับซ้อนมากมากกว่าบ้านเราเยอะแล้วก็ พอพี่นาเห็นภาพของเอ่อ
แอล จี บี ที ที่ออกมาประท้วง
แอลจีบีทีออกมาเนี่ยเราแบบเฮ้ย มันแบบมันมีนัยยะอะไรบางอย่างที่มันเอามาคุยได้เพราะว่าเรารายการรอบโลกเนี่ยเคยไปทำเรื่อง แอล จี บี ที ที่นั่นมันมีกฎหมาย ตั้งแต่สมัยเป็นอาณานิคมของอังกฤษแล้วยังใช้อยู่อ่ะคือผิดกฎหมายอ่ะ
งี่เง่ามาก
โอ้เกี่ยวมากเพราะนั้นการออกมามันเหมือนกับการบอกว่าเฮ้ย democracy หรือว่าประชาธิปไตยเนี่ยมัน broad หรือว่ามันกว้างขวางมากกว่านั้นกว้างขวางมากกว่าการแบบเลือกตั้งในสภาการมีรัฐบาลทหารไม่ทหารต่อให้มีรัฐบาลพลเรือนแต่ว่า democracy มันก็ไม่เรียวจนกว่ายูจะเห็นทุกคนเนี่ยเท่าเทียมกันซึ่งกลุ่ม แอล จี บี ที ในเมียนมาเนี่ยถูกกดมาตลอดเล่าปิดท้ายนิดนึงสมัยที่พี่ไปทำเรื่องนี้เนี่ยพี่เจอกับ เอ่อ อองเมียวมินจริงเป็นเพื่อนกันเนี่ยจำชื่อไม่ได้อองเมียวมินเนี่ย เขาเป็นผู้นำนักศึกษาตอนปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบแปด ตอนสู้กับนายพลเนวินอ่ะ แล้วก็ปรากฏว่า ตอนที่ถูกปราบอ่ะเขาก็ต้องถอยร่นมา คือตอนนั้นเนี่ยพวกนักศึกษาพม่าก็ต้องถอยร่นออกมาแล้วก็จับปืนต่อสู้ใช่ไหมปรากฏว่าเขาไป หลงรัก กับ ผู้นำนักศึกษาอีกคนหนึ่ง ก็คือเป็นคู่เก๋ปรากฏว่าถูกจับได้ แล้วก็ในกระบวนการประชาธิปไตย ของนักศึกษาพม่าที่เรียกร้องตอนนั้นเนี่ยก็ลงโทษเขาด้วยการส่งแฟนเขาเนี่ยไปรบที่แนวหน้าแล้วก็เสียชีวิต
แม้กระทั่งกระบวนการประชาธิปไตยก็ไม่ยอมรับ
ใช่คือเขาไม่คิดว่าไอ้ความเท่าเทียมของคนนี้มันเป็นส่วนหนึ่งของประชาธิปไตยเว้ย
อืม
ซึ่งเรื่องของอองเมียวมินก็มีเพื่อนพี่อีกคนหนึ่งเป็นเป็นอเมริกันเป็นฝรั่งคือจีนี่ขออภัยนะพูดเรื่องจีนี่ ก็ทำเป็นหนังสารคดีชื่อ This Kind of Love
เออแปลกเนาะ
แปลกเพราะนั้นเดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้ามาเล่าเพราะว่า เราได้เห็นการขึ้นมาของกลุ่มคนอันนี้รวมถึงกลุ่มชาติพันธุ์ด้วยนะ ที่ในแง่หนึ่งเนี่ยก็ถูกกดทับอยู่เพราะนั้นการเรียกร้องประชาธิปไตยหนนี้เนี่ยเราอย่างที่บอกเนี่ยมันไม่ได้เห็นคือหลักๆใหญ่ๆเนี่ยมันมันประท้วงการยึดอำนาจ
อืม
แต่ว่าเราเห็นการ คนที่ถูกกดทับเนี่ย
หลายๆกลุ่มออกมา
เออขึ้นมาใช่
แต่อย่างน้อยมันก็มีศัตรูคนเดียวกันแหละเนาะถึงแม้ว่าจะแบบ
ถูกตอนนี้ตอนนี้ใช่ตอนนี้ใช่ก็น่าสนใจนะ
อ่ะเดี๋ยวไว้ต่อรอบหน้า
ไว้ต่อรอบหน้ายังมีเรื่องเล่าอีกเยอะเลยนะคะสำหรับเรื่องประท้วงที่เมียนมาวันนี้ลาไปก่อนค่ะ
ใช่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ